สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย มาพบกับคุณเจมส์อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ได้เมนูพี่น้อง แกงบอน แล้วก็น้ำพริกผักพี่น้องเอ้ย นี่น้ำพริกปลาผง น้ำปลาร้า มีผัก มีถั่ว นี่ถั่วปี มีมะเขือมะดา ผักจิกพี่น้องเอ้ย เคยกินไหมเนี่ยผักจิก แล้วก็ผักบุ้งพี่น้อง วันนี้ก็มีเป็นเมนูบ้านๆพี่น้อง ไม่ต้องอะไรมากมาย กินข้าวก่อนไปทำงานครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ผมดา แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมทุกท่านทุกคนทุกช่องทางพี่น้องทาง Facebook ทาง YouTube ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ มามาพี่น้องไม่ต้องพูดหลาย ลุยๆเลย สุดยอดแหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ นี่แกงบอนพี่น้อง แกงบอน แกงบอน ใส่หมูต่อนคือเก่านั่นแหละ นี่อ่ะหมูต่อนดู แกงบอนใส่หมูต่อนพี่น้องเอ้ย ลองกันนะ สุดเท่านั้นพี่น้อง ถั่วปีพี่น้อง ผักบุ้งก็ยอดวะอีพี่น้องเนี่ย ตัวปีอ้วหวานนี่จ้ะ ผักจิกผักจิก แก่โพดพี่น้องนี่ นี่อันเนี้ย บ้านเองก็อยู่ได้แต่น้ำพริกแต่พี่น้องสุดยอด โอ้แกงบอนก็สุดยอดพี่น้องเนี่ย ฝีมือคุณแม่คือเก่าพี่น้อง เสียงฝนนี่ฮะ ถั่วปี ถั่วปีและถั่วฟักยาวไม่คือกันนะพี่น้อง ถั่วปีเนี่ย ปลูกได้แค่ปีละครั้งออกปีละครั้ง เนื้อมันจะหลายกว่าถั่วปี หลายกว่าถั่วฟักยาว สุดยอดพี่น้อง สนุกกันดี ผักก็อร่อย แกงก็อร่อย คักแท้ๆ แกงบอนพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเนี่ย คลิปนี้ก็ได้แกงบอนกับน้ำพริกผักพี่น้อง น้ำพริกปลาป๋ง น้ำปลาร้าพี่น้องเลย เป้ย สุดยอดพี่น้อง แซ่บหลาย ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ได้แกงบอนกับน้ำพริก เมนูบ้านๆดอก อร่อยดีเหมือนกันนะพี่น้องเอ้ย บ้านเองถ้าไม่มีผักเลยก็เต็มทีพี่น้อง ก็คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจากลาก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม